กล้องตัวพุ่นนา มันอะไรเห็นตอนย้างมาแต่พี ย้างมาจากฝั่ง
ครับในวันนั้น
ตอนแรกเขาเดินมาจากฝั่งนี้ครับ เดินเข้ามาจากฝั่งนี้แล้ว เขาเห็นรถมอเตอร์ไซค์จากฝั่งนี้เป็นบ้าน เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของคุณลุงที่อยู่บ้านข้างๆครับ เขาก็เลยเข้าไปหลบตรงนี้ก่อน เพื่อให้คุณลุงเขาเข้าบ้าน พอคุณลุงเขาเข้าบ้านเสร็จ เขาเดินอ้อมออกมาครับ เข้าตรงทางนี้เลยครับ เข้ามาแล้วเขาก็นั่งนั่งลงตรงนี้ แล้วเขาก็หันมองกล้องครับ หันมองกล้องเสร็จ เขาเช็คว่าบ้านข้างๆเขาเข้าบ้านไปหรือยังแล้วเขาก็ เดินมาดูตรงแบตเตอรี่ครับ แล้วเขาเริ่มงัดไปได้สักพัก เขาเดินออกมาดูหน้าบ้านของคุณลุงอีกทีครับว่าคุณลุงออกมาหรือเปล่า แล้วเขาก็เดินเข้าไปงัดต่อครับ งัดไปสักพักเขาเอาออกไม่ได้ครับ เขาใช้ไขควง มาหมุนออก ตอนที่เขาหมุนนี่ เขาคิดว่าคุณลุงข้างบ้านอาจจะออกมาข้างนอกหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ว่า เขาเดินข้ามมาอีกฝั่งของรถ แล้วเขาก็ถอดรองเท้าทิ้งไว้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วเขาก็เดินกลับมางัดเอาแบตเตอรี่ลงแล้วเขาก็เดินออกไปเลยครับ
ใช้เวลาก่อเหตุนานไหมครับ
ใช้เวลา5 นาทีครับ โดยประมาณไม่เกิน
แล้วเราคิดว่าเป็นคนในพื้นที่หรือเปล่า
น่าจะใช่เพราะว่าเขารู้มุมกล้องรู้ทุกอย่างเลยครับ
เหมือนกับดูลาดเราไว้ก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ รู้อยู่แล้วว่าตรงไหนมีกล้อง เวลาไหนไม่มีคนอะไรแบบนี้ครับ มาทราบประมาณวันที่ 28 ครับ เพราะว่า ปกติจะดูกล้องกันอยู่แล้วทุกวันครับ แต่ว่าวันที่เกิดเหตุนี้ดูตอน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไร แต่พอวันที่ 28 มาดูกล้องตอนประมาณเที่ยงคืนตี 1ครับ ก็เลยรู้ว่าแบตเตอรี่หายไปเลยย้อนกล้องดูว่ามันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่เลยรู้ครับว่ามันหาย
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะครับ เราจอดรถไว้ตรงจุดเกิดเหตุหรือเปล่า
ปกติก็จอดไว้ครับ แต่ว่ารถเจาะปกติมันจะอยู่ฝั่งข้างในที่ไม่ใช่ฝั่งถนน แต่ว่าก่อนวันเกิดเหตุประมาณ 2-3 วันนั้น ได้เอารถออกมาล้าง เพราะว่ามันหมดฤดูในการ เจาะบาดาลแล้วมันเป็นรถเจาะบาดาล เอาออกมาล้างแล้วทีนี้ เวลาเก็บรถก็เลยเอาไว้ข้างนอก เพราะว่า มันเอาออกมามันเก็บง่ายนะครับ ก็เลยเก็บไว้ข้างนอกมันติดฝั่งถนน อาจจะให้ทำให้โจรเขาเห็นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบครับ
แล้วก่อนหน้านั้นก็คือไม่มีเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่
แล้วตอนนี้เราได้ดำเนินการแจ้งความไว้หรือยังครับ
ครับแจ้งไปแล้วครับ ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามให้หน่อยนะครับ จะได้ไม่เกิดเหตุซ้ำอีก ครับผม